ว่าวสิพูดเอามาเนี่ยแซ่บหลายหลาย ว่าวสิอร่อยเด้อ ก่อนที่จบคลิปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งกิ๊งๆ สิมี นมสด20 บาทอร่อยอร่อย สิกินแล้วอุ้ยสิสูงขึ้นบ้านเลย
สภาพเจ้าสูงเนาะ
กราบสวัสดีสวัสดีพี่น้อง
กราบสวัสดีสบายดีพี่น้องปองปายเมิดชูผู้สุคน
วันนี้พวกเรา
ตอนนี้เฮาก็อยู่กับช่องสาวน้อยผ้าเห็ดผ้ากิน
channel
Channel เนาะ ตอนนี้อยู่กับสาวน้อยคนเก่าคนเดิมเนาะพี่น้องเนาะอยู่กับ น้อง
แต่เทียน
เทียน
คอย
คอยซื้อเทียนนะ ซื้อเทียนเด้อจ้าเนี่ย ว้าวเร็ว เอาว่าภาษา
วันนี้ สิเว้าภาษาลาว
ลาวเจ้าเขมรนะเจ้าบ่แม่นลาวเนี่ยเจ้าเป็นเขมรแต่นี่คอยว่าได้ เอาว่ามาว่ามา เอาฝากช่องพี่น้อยด้วย
ก็ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งติ๊งๆให้ เราสองคนด้วย
ด้วยนะคะ ขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะใช่ไหม
แค่นี้เหรอ
อยาก
มื้อนี้บอกกินข้าวเด้อ
บ่กินข้าว
คือหนูจะบอกว่า
ไม่กินข้าว
มื้อนี้ที่เทียนพูดไปเมื่อกี้คือ เทียนยังไม่ได้กินข้าวแต่เทียนรอขนม
อาหมักอันน้อยนาภาษาลาวว่าอะไร น้อยนา
หมักเขียน
อ่ะอันนี้จะได้สวยน่ารักหน่อย
อ่า
เอาหลอดป่ะ
อันนี้นะคะก็คือ
จอก
จอกที่จอก
จอก <laughs>
นี่ดิ
อันนี้ก็สิเป็น น้ำปั่นเนาะน้ำแข็งใสพี่น้อง
น้ำปั่น บอ
อีหยังล่ะ
ที่น้ำปั่น
เขาเอิ้นอีหยังล่ะ
น้ำปั่นที่กินเด้อ
เอาที่กินก็กินติล่ะ แซ่บบอกพี่น้องว่าแซ่บหลายอีหลีเด้อ
บ่ได้กินเลยที่แซ่บบ่
เอาก็กินตีก็กินก่อน แซ่บบ่
แซ่บ
แซ่บบอกพี่น้อง บอกพี่น้องว่าคันอยากกินนะมาอยู่ไส หน้าปากซอย สุขสวัสดิ์
หน้าปากซอยสุขสวัสดิ์
ซอย 25 เด้อค่ะ
ซอย 25
ถนน สุขสวัสดิ์
สุขสวัสดิ์
แขวงบางประกอก
แขวงบางประกอบ
เขตลาดบูรณะจ้า
เขตลาดบุรณะจ้า มื้อนี้ซีก็ จะมา กินอาหารให้ดู แต่บ่ข่าวเด้อ บ่กินข้าว ไม่ได้
เอาบ่กินข้าวบ่กินข้าวบ่แม่นข้าว
บ่แม่นข้าว
เออบ่แม่นข้าวเด้อกินของหวาน เออก็ว่าสิตัว แล้วบ่ข้าวบ่ข้าวอีหยังล่ะข้าว ข้าวเดียวหมดน่ะติ
อ๋อนี่ มื้อนี้สิกิน
เสียงที่ดังแน่เนาะพี่น้องก็ขอโทษขออภัยเนาะพี่น้องเนาะ FC ทุกท่านขอพักเนื้อพักตัวหน่อยเด้อ
ตาสิเหล่แล้วโอ้ย
เข้ามากอ่ะ เบิ่งคลิปให้จบก่อนแล้วก็ฝาก กดไลค์
กด
กดติดตาม
กดแชร์
ถ้ากดกระดิ่งด้วยก็จะขอบคุณมาก ๆ เลยค่ะ เพราะเราเปิดช่องใหม่เราก็ยังไม่รู้เรื่องเนาะ
แต่ตอนนี้เพียนจะบอกว่าเพียนไปสื่อสารกับพี่น้อยมาคือว่า เราอะจะเปลี่ยนชื่อช่องกัน
ฮะ เปลี่ยนชื่อช่อง ช่องอะไรอีก ตกใจ เรายังไม่ได้คุยกันเลย
อันนี้หนู
ไม่ไม่ไม่เรายังไม่เคยคุยกันว่าจะเปลี่ยนช่อง เราอย่ามาซี้ซั้ว
อ๋อ มา อ๋อมื้อนี้ขอไปกินข้าว
บอกกินได้นี่โอ้ยมาแล้วมาแล้วพี่น้อง เจ้ากินหยังล่ะ เขาเอิ้นอีหยังนี่
ลาวา
ลาวา เขาเอิ้นลาวาพี่น้องแซ่บบ่
แซ่บ
แซ่บ
บ่แซ่บอีหยังก็บ่กิน
อืม เขาว่าคันบ่แซ่บก็บ่กินพี่น้องแซ่บจังกิน แม่นบ่
ถ้าไม่อร่อยก็ไม่กิน
อ๋อ ได้บ่
ได้
ได้บ่
ได้
เอาห้องอันพี่น้อง ห้องพี่น้องห้อง
ไหลสิไหลเร็ว
ห้อง FC มากินน้ำติล่ะ แซ่บ
บอก
บอกว่าแซ่บอีหลีเด้อจ้า FC ทุกคน คันอยากกินก็มาแวะได้เด้อ สุขสวัสดิ์ซอย25หน้าปากซอยเลยร้านรถนม บอนเช้าหน่อยเฮ็ดงาน มีกล้วยนำบ่
แย่
แย่แล้วเจ้าสิเว้าภาษาลาวหรือเจ้าสิเว้าภาษาอังกฤษเนี่ย โอ้แล้วกินเป็นแต่แซ่บพี่น้อง เอามือจับประสาน
สิล้างมือ
ล้างเลยติ ยังบ่ล้างล้างตอนไหน
ล้างเมื่อกี้
เจ้าคิดตัวข่อย
บอ สิจกแท้
คืออหยังวะที่จกแท้ว่าซั่น
อย่าจับ
อ้าปากกว้างๆ ข่อยกินนำแน่ได้บ่ บ่ได้ เจ้าคือขี้ถี่แท้ เจ้าบ่เข้าใจแม่นบ่
บ่ เว้าภาษาลาวเลยนิดเดียว
เอาได้นิดเดียว เจ้าสิไปไสอีก
พี่ทัน
เอาอะไร
พี่ทัน เอาน้ำโซดาให้หน่อย
<laughs>
สรุปกินน้ำโซดา
โซดาอย่างเดียวบ่ และนี่เจ้าบ่กินแล้วบ่ ข่อยว่าแล้วเจ้าคนแบบเจ้าอะมันก็เป็นจังซี่แหละ
บ่สิ
ฮะ
ข่อยสิบ่สั่งอ่ะ
อ๋อ เจ้าบ่ได้สั่ง
เจ้าบ่ได้สั่งแต่เจ้าสอ
เออ เจ้าบ่สั่งแต่เจ้าซอ เจ้านี่เป็นสลอแสแหล่เนาะ มาไวๆแน่ ไวๆ
กินสิบ่หมดแล้ว
นี่ อันนี้น้ำหยังนี่บอก FC ดู
โอ้ย บ่เอาโซดาเด้
เขาบอกว่าเอาโซดา เขาบ่ได้บอกว่าเอาบูฮาวาย แม่นบ่ จะว่าได
ฉลาดแท้
เออ เจ้าฉลาดแท้ แล้วเขาจะกรอกปากเจ้าแล้วนั่นน่ะ เจ้าหลายเรื่องเด้อเจ้าเด้อ
อย่างนี้อร่อย
อันนี้เจ้าบ่กินติ
บ่กิน
กินไปเลยค่ะ
น้ำโซดาพี่น้อง สั่งบอกว่า
ฉันไม่ได้เป็นคนสั่ง
บูฮาวายโซดาจ้า ใช่ไหม เอากินกิน โอ้ย จะแม่นเจ้าหลายเรื่องเนาะ เจ้าคือมาหลายเรื่องแท้
ปัก
อันนี้เขาเรียกอะไร
กล้วย
ภาษาลาว หมากกล้วย
หมากกล้วย
อันนี้อิหยัง ภาษาไทย
ไอศกรีม
ภาษาลาว
กะแล่ม
แม่นแล้ว
อันนี้คือกะแล่ม
เออ นี่คือกะแล่ม
กินค่ะ
นี่เขาเอามาให้เจ้าแล้วจ้ะ
ว้าว แข็ง
แซ่บหลาย
แซ่บอย่างแท้
แซ่บค่ะ จะแม่นมะพร้าวห้าวเนาะ แซ่บอย่างแฮงเลยติ สิกินหมดอยู่หวะ
สิหมดเด้อ บ่สิกินนี่
อาจจะเป็นคนสั่ง จะบอกว่าเอาโซดา โซดาว่ะ บูฮาวายโซดา เจ้าว่า
บ่ บ่ได้สั่งบูฮาวาย
จะสั่งหยังล่ะ
โซดา
ก็เนี่ยมันมีโซดาบ่ล่ะ
บ่กิน
เอาบ่กินจะกินหยัง จะบอกว่าโซดา
กินโซดา
อันนี้ก็โซดา
บ่กิน สิกินโซดาเปล่าๆ บ่สิกินบูฮาวายโซดา
เอาบอก FC แน่ว่าฮ้านเจ้าขายหยังแน่ ว่าใหม่
นมสด20 บาท
อืม
โกโก้25 บาท โอวัลติน20 บาท ไมโล20 บาท
<laughs> แต่ว่าจะสูงแฮงเนาะ
อันต่อไป
ว่าอันต่อไปจะต้องบิงซูน้ำบอกให้เพิ่นบิงซูน้ำนี่ ห่านห้าวที่มีพวกนี่ลาวานี่
ที่ตอนนี้เนี่ย
แล้วก็มีบิงซูเนี่ยให้เพิ่นเบิ่งบิงซูก่อน
ฟังกัน ฟังฉันก่อนฉันยังไม่ได้พูดเลย ที่มี
ช่องสิดังอยู่บ่นี่
ช่อง
<laughs>
ค่อยที่พูดได้ไง
อ้าวบอกคนที่น่ะบิงซูนี่บิงซูนี่ถ้วยละ
โอ้ ยฟังก่อนสิเด้อ ที่มี ช็อกลาวาสีบอกกินอยู่
ที่เจ้ากินอยู่บ่แม่นบ่กิน
เป็นไฟธรรมดา35 บาท
<laughs>
เป็นไฟชีส45 บาท ชีสบอล50 บาท สิบิงสูเด้อ โอดิโอบิงซู60 บาทชาเขียวยา
ชาเขียวบิงซูค่ะ
ชาเขียวบิงซู60
บราวนี่
บราวนี่บิงซู60
สตรอ
กล้วยช็อกบิงซู60
ว่าภาษาลาว
สตรอเบอรี่ บิงซู60บิงซูชานม670
ห้า
มาได้ไง บิงซูโยเย็นปีโป้
ยาคูปิโป้มาปิโยเย็นอะไร
บิงซูยาโคปีโป้90ทุเรียนบิงซูทุเรียนราคาบาท
150 ราคา
150
ตามฤดูมันฤดูกาล
บิงซู มะม่วง
เฮ้ยอย่ามาผ่านเลยถ่ายกล้องอยู่นี่
บิงซูมะม่วง
<laughs>
85
ย่างผ่านอยู่ ถ่ายอยู่นี่ บอกลาว บอกลาวอย่าย่างผ่าน เทียน บอกลาวติ อย่าย่างผ่าน
บ่อยาก
บ่อยากเว้า เอา เฮาสิได้จบคลิปแล้ว บอกท่านผู้ชมดีว่า เฮาสิได้ขอจบคลิปเพียงเท่านี้เนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะพี่น้องเนาะ ก็มาขอฝากเนื้อฝากโตกับ FC ทุกท่าน แล้วก็พี่น้องทุกคนอยู่ทุกหม่องทุกบ่อน อยู่ไทยก็ดี อยู่ลาวก็ดี อยู่ต่างประเทศก็ดีเนาะพี่น้อง ก็ขอให้พี่น้องมาติดตามสาวน้อยแหน่พี่น้อง ช่องน้อยๆ นี่ที่ได้เฮ็ดใหม่นี่เนาะ ขอฝากเนื้อฝากโตกับพี่น้องหมดทุกผู้ทุกคนเนาะ ขอกำลังใจจากพี่น้อง ขอคนละไลค์คนละแชร์ แล้วก็เข้ามาก็ฝากติดตามช่องยูทูบเนาะพี่น้อง เบิ่งคลิปให้มันจบ แล้วก็กดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้สาวน้อยได้เฮ็ดคลิปต่อไปเนาะ สุดท้ายแล้วบ่มีหยังหลายก็ขอกล่าวคำว่าสบายดี บ๊ายบาย บ๊ายบายเร็ว ทำไมทำอย่างเงี้ย
บ๊ายบาย
เอ้ย บ๊ายบายเร็ว บ๊ายบาย